เขามาโซนเก่าทางเก่าครับแต่ว่าของขายหลายครับมื้อนี้คนก็หลาย กว่าเก่าจักหน่อยหนึ่ง บรรยากาศตลาดเช้าบ้านห้วยฝ้ายพัฒนาครับตำบล ห้วยฝ้ายอำเภอตระการพืชผล อุบลราชธานี บ้านเฮา เราขายเอ็นแก้วอีแม่ขึ้นตำบลห้วยฝ้ายถูกอยู่บ่
จ้ะ
ตำบลหยังนี่
อ้าวตำบลหยังเพิ่นว่า
ตำบลห้วยฝ้ายบ่ ห้วยฝ้าย
บอนห้วยฝ้ายตำบลห้วยฝ้าย
บอนเพิ่นเอิ้นเป็นบอนครับบอนห้วยฝ้าย ตำบลห้วยฝ้าย ร้านนี้ขายประจำ แผ่นสดเพิ่นก็ขายแผ่นแบบปิ้งเพิ่นก็ขายเลยครับขนมหูช้างปั้นข้าวจี่ เหลี่ยมตาจักหน่อย ฝนตกอยู่บ่ทางห้วยฝ้าย ตกแห้งอยู่บ่แม่ ตกแห้งอยู่แล้วบ่ เอาเป็นนับเม็ดก็ได้
แห้งข้าวคุณ
หมากส้มมอ
ปลาเนี่ย
ส้มมอส้มมอ
พ่อก็จะมา
ตกจนไหลลวงปานนั้นบ่
ไหลรวงอยู่เรื่องมันหน้าดอกไม้แล้วแต่ว่าคนฝ่ายนะจ๊ะ
บ่แม่ ป๊าด จนได้ปลามาขาย เลาะเบิ่งกันน่าสันปัญหาเพิ่นได้ปลาลีปลาต้อน หมักฮงงามๆ เบี้ยผักในผักคือกันนั่นล่ะช่วงนี้อาหารตามฤดูกาลช่วง ออกพรรษาครับออกพรรษาลาพระเจ้า ของกินของขายอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล เสาร์มื้อวันเสาร์ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนา ตลาดบอนตลาดงัวตลาดควายครับแล้วก็จะเป็นตลาดของพื้นบ้าน
เจ้าของบ้านของ
แม่เจ้าขายเท่าไหร่เนี่ย
ยังล่ะ
กระปู
ถุงละ20
เอาให้แน่
เอาเจ้าถุง
ถุงหนึ่ง
เอาเจ้าถุง
รอหากระปูเลยเห็นแต่มันแต่
หลอกแม่ค้าด้วย
เห็นแต่มันนั่นย่างนำทางแล้วบ่ได้จับเอา
ยางน้ำตาล
โอ้ ทางนี้เพิ่นว่าฝนตกแห้งแห้งอยู่บ่ห้วยฝ้าย
แห้งอยู่ทั้งบ้านแห้งดิ
บ่
ทั้งบ้านจะไม่แห้ง
โอ้นับเม็ดได้
โอ้ย แห้งแห้ง
แห้งเป็นบางหม่องแห้งเป็นบางบ่อน
เป็นบางหม่อง
ครับ ข้าวเม่าแซ่บข้าวเม่าตะการข้าวเม่าขึ้นชื่อช่วงนี้ข้าวใหม่ครับข้าวดอ อ่อนๆ ปลา เพิ่นกวางปลาวะนี่ ปลากองปลาลงลีลงต้อน แสดงว่าฝนแห้ง บ่ ฝนแห้งแล้ววะ ซุมื้อนี่มีแต่ซุปทอแล้วเนาะ ซุปทอโหลดง่ายคักบ้านเฮา แอปเปิลลูกจักบาทจ้ะ
แอปเปิ้ลอ่ะโลละ120ค่ะครึ่งโล 60ค่ะ
บ่ ขายเป็นโล บ่ครึ่งโลได้จักบาทครึ่งโลได้จักหน่วยสั่ง
อะไรไหมคะ
สั่งแม่ค้าสั่งแหน่แต่ยามเราขายของนี่แหละ <laughs>
ผลไม้ไหมคะลูกค้าใหม่ๆเลยค่ะ
เอาครึ่งโลได้ล่ะ
60ค่ะ
เอา แอปเปิล แอปเปิล <laughs> มาหอดสายๆจักหน่อยหนึ่งคนก็หลายครับมื้อนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ หกโตหกโต
ผลไม้ไหมคะใหม่ๆเลยนะคะ
ส่วนทั้งพี่ครับเพิ่นขายหมากอิหยังก็บ่ไปเบิ่งก่อน หมากหยังก็ฮึอีแม่
ดอกขี้เหล็กจ้ะลูก
ดอกขี้เหล็ก
ดอกขี้เหล็กแกงได้ซุปได้
ดอกขี้เหล็กนี่แหละผมถามแม่เราว่าเอาไปแกงเอาไปซุปแกงแบบเดียวกันกับอัน คือจังขี้เหล็กอันเดียวกันเลยแม่นบ่แม่คือจังกับใบมัน
ซุปก็ได้ลูกซุป
ซุปก็ได้แล้วว่ะ
ใส่ป่นใส่ผักหอมแซ่บ
แซ่บเนาะบ่ขมเนาะ
บ่ขมมันสิส้มได้ดูดอกมัน้
โอ ส้มๆซ้ำบ่แม่
มันส้มแต่ดอกมัน
ผมก็เพิ่งรู้ว่า ดอกผักขี้เหล็กเพิ่นก็กินได้ กินได้เทิงดอกกินได้เทิงใบ
ได้เบิดตัว กินได้เบิดทุกอย่าง
นี่แม่ ครับ
แม่เห็นมันงามแม่ก็ได้ต้มมา
โอ้ หนังเราก็มีเด้อ
ตอนนี้ใบมันที่นี่ฮะนี่ใบมันนี่
อันนี้ใบ
ตอนนี้ใบ
ต้มใส่หนังแกงใส่หนังโอ้แซ่บ
แกงใส่หนังใส่บักหอย
ครับขอบคุณครับอีแม่โอ้คุณน่ะเราขายอาหารพื้นบ้านของกินบ้านเฮาหลายครับหน่อไม้ไร่หน่อไม้โจดกับปูนา
มีแต่แนวแซ่บๆ
มีแต่แนวแซ่บๆคักอหลีอหลอ นี่ฮอดปลาซิวบัดนี้ สมมุติว่าฝนแห้งอีหลีทั้งพี่ครับเพิ่นได้ปลาซิวไหม ปลาลงลีลงต้อน ว่าแม่นมกปลาลงลี มกหน่อไม้แล้ววะ
ปลาต้องมีบ่ได้
จักบาทนี่มัดใหญ่ๆนี่
10 บาทจ้ะ 10 บาท
อ่อนสอนราคาเอาใส่ถุงให้แน่
ถุงให้แน่แล้ววะ
อ่อนสอนราคา ซื้อมาและล่ะให้สิซื้ออีก
ปลาแก้ว มันมาง่ายบ่
เอาหินๆนี่นะเนี่ย เสียวมากินกับป่นซื้อป่นมาแล้วล่ะ
จักได้อีหยังล่ะ
ผักลูกก็ซื้อแล้วให้อยากซื้อใหม่ <laughs> เห็นมันงาม โอ้
ศาสตร์เนาะ
คักแน่พุ่น มัดละ10 บาท
กำบักใหญ่กำละ
กำบักใหญ่ เพิ่นว่าทางพี่ฝนแห้งเพิ่นว่า
แม่นอยู่จ้ะแห้งแห้งว่า
บ่ เป็นแต่อ่อนซ้อน ซอยนี่ผมบ่ค่อยได้เข้ามาเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งจักหน่อย แนวปลูกผัก โอ้ ปลาแดก กระปูดอง บั้งข้าวหลาม ทางนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังอีแม่ แมงคาม แมงแกอันเดียวกันอยู่บ่ อีแม่มาขายหยัง
มาขายข้าวหลามค่ะ
ขายข้าวหลาม
จ้ะ ว่ามีปีนี้
ห้วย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  จักบาทล่ะหั่น แบกใส่บ่าไปโลดบ่ได้บ่เฮือบางใหญ่ๆ
ได้อยู่แล้ว
<laughs> อันนั้นสิถือยากจักหน่อย เพิ่นได้เอาแมงแก้วหั่นซื้อมาคือเอามาขาย
อันซื้อมา
ซื้อมา
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
20 บาท ก็สิได้ถือเอาคือเก่าหั่นละ <laughs> อุ้ยนี่ก็มีอ่อนซ่อนผักกันนี่นะผักกาดหินครับเพิ่นปลูกแบบปลอดสารนี่เบิ่งจากอันนี้เพิ่นล่ะนั่นแม่เนาะ ปลอดสารพิษครับกินแล้วก็ปลอดภัย หน่วยเท่าไหร่แล้วนี่แม่10 บาท ใส่ถุงให้นะ โอ้ยข่อยสิเฮ็ดข่อยสิบ่ได้เมื่อแล้วบ่เฮ้อ <laughs> สิถือได้ไหนล่ะอีแม่บัดนี้
เอาไปตองเนาะ9 บาท
เอาอันนึง
เอาไหน
ตัวใดเป็นแต่สุกไว้เอาตัวนี้ก็ได้นี่นี่ ตัวนี้สุกแล้วบ่เอาตัวนี้แม่ตัวนี้จะงามเออ หน่วยบ่ใหญ่ บ่ขึ้นง้อบัดหยังดอกขึ้นง้อบัดสิถือเมื่อ มาเบิ่งบักฮง10 บาท นั่นก็แม่นโอ้ยถือบ่ได้ละบาท <laughs> เที่ยหน้าเด้อแม่ โอ้ย บ่ได้เข้ามาจักเทื่ออั่น ซอยทั้งพี่นะ บักฮง มีแต่งามๆโอ้ย ยังหลายอยู่บ่ อยู่เฮือนยังหลายอยู่ เที่ยหน้าสิเล็งเข้ามาโลด บ่ผมบ่ได้เข้าจักเทื่อได้ซอยนี่
ส่วนมากคนซื้อขายของคน
แม่นครับ ซ่อนนี่ก็ขายอยู่เด้อครับป๊าดผักกะแยงงามๆ
แย่งกัน5 บาท
ผักซีดาก็ปลูกเอง
10 บาท
มันคือมีเลขบักฮงนี่แม่ <laughs> ผมเห็นเขาเจ้าหาเลขอยู่บักฮงมื้อนะ ซอยทั้งพี่ครับขายอาหารพื้นบ้านขายถูกเบิ่งที่ละบักฮง10 บาท อ่อนซ่อนนำผมอยู่บ่ คักแน่ ซอยนี่คนบ่ค่อยย่างแล้ววะ พู้น ของกินของขายอาหารพื้นบ้านก็หลายคือกัน บ่อึดแต่แนวกินบ่อึดแต่แนวขายครับตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาเช้าวันเสาร์ หลายเลยหุ่นผักนางอ่างหญ้าก็ได้ ผักกาดหิน ผักกาดหินผักซี ซีไทยซีลาวมีเบิดซุแนว มีฮอดเงาะป่าบัดนี้โอ้ติโธ เขาเจ้าเอิ้นสี่แยกห้วยฝ้ายครับสี่แยกตลาดนะ ทางพุ่นสิลงไปทาง ตลาดโคกระบือครับมี งัวควายนะทางพุ่นครับ อันนี้ก็สิเป็นลาบขมต้มแซ่บเข้าไปทางในครับ ลาบขมต้มแซ่บ เงาะป่า คักแน่ เอาเต้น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  รอเบิ่งจักหน่อย30 บาทแล้วคั่วให้พร้อม โอ้ใหม่ๆสดๆเลยตัวนี้ สดๆใหม่ๆครับ ผมบ่ค่อยได้ย่างเข้ามาจากเทื่อซอยทั้งพี่ ผู้สาวขายข้าวปุ้น เช้านี่บ่ทันเห็นจิโปมนะครับ จิโปมบ่ทันเห็นอีหลี ขัวแมง เอาจังซี่เลยบ่แม่ค้าใหม่ๆสดๆเลยบ่ เอาจังซี่เลยแล้วว่า พร้อมรับประทานโอ้ยหอมนะครับ หอมแห้ง ใหม่ๆสดๆ ทางนี้ปลาน้ำโขง ปลาน้ำโขงปลาบึกบ่คือปลาหยังปลาเคิง ปลาหยังจังซี่แม่ค้า ฮะ ปลาจีน โอ้ปลาจีนแล้ววะ คือคักครับคนคือหลายแท้ เช้ามื้อนี้คนหลายแฮง ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกแซ่บ ปาติโท ทางนี้เพิ่นว่าทั้งลมทั้งฝนครับ ฝนแห้ง แม่ค้าสิรับแล้วเลาขายกับปู กับปูนาบ่เนี่ยโอ้กับปูนาบักแตง จ้าแม่ค้าน้อย ยิ้มหวานๆ ต้มก็มีบ่ต้มก็มี โอ้ยามนี้เพิ่นควัดมันแก้วตัวนี้เนาะแม่เนาะ ผักอิหยังผักกะแยงผัก บางคนก็เอิ้นผักสะแยงบางคนก็เอิ้นผักกะแยง
5 บาทค่ะกำหนึ่ง
5 บาท
ค่ะ อันนี้บัวหอมค่ะ
หาได้แต่บ้านเฮาเนี่ยนะราคานี่ ทางอื่นหาบ่ได้แล้ว5 บาท10 บาท ส่วน5 บาท10 บาท คนหลายครับ ทางนี้ก็สิเป็นเนื้องัวเนื้อ หมู บ่ได้แวะเราจักเทื่อขายดีบ่ผู้บ่าวมื้อนี้ สุดยอดเลยแล้วเพิ่นมาแต่ทางอุบลพุ่นเด้นี่มาไกลในเมืองเลยอ๋อติโท ฝนตกอยู่บ่ในเมืองอุบลหมู่บ้าน ตก เอิ้นมาตกทางผีนำแหน่
คนละ5 บาทจ้ามีเนื้อมีหมูครับ สแกนได้นะจ๊ะ
มื้อนั้นเขาเจ้าว่า
มีเนื้อมีหมูครับ
เบิ่งเบอร์เราบ่ทันเขาเจ้าว่า
อย่าเลย
เขาเจ้ามาคอมเมนต์ว่าเบิ่งเบอร์บ่ทันมันสิพาเบิ่งใหม่
เจียวใหม่ค่ะ โปรโมทให้หนูหน่อยมาถ่ายหนูน่ะ
เขาเจ้าว่าเบิ่งเบอร์บ่ทัน
เบิ่งเบอร์มาท่อนมาได้
ผมจะถ่ายให้เบิ่งใหม่
ขอบคุณค่ะ
นี่เด้อครับตามนั่นเด้อ ไส้กรอกขั้นเทพ
ไส้กรอกขั้นเทพค่ะพี่
สุดยอดอหลี
ไม่อร่อยเอามาคืน9 โมง 10 โมงได้เลยครับผม
แล้วเปลี่ยนมุมใหม่มื้อนี้ จ้า
5 บาทค่ะ5 บาทมีเนื้อมีหมูค่ะ
ส่วนข้างในครับปิ้งย่างมีเบิดสุยางสุแนวเอาโลด พูน บ่อึดครับของกินของขายอาหารบ้านๆเฮานะ ปิ้งย่างไก่ย่างของกินของขายจะเป็นหลาย ไกลบ่ได้ได้มาขามาเบิ่งก่อนใกล้บ้านบ่นี่
แม่นค่ะใกล้บ้าน
ติโท
มีเจ้าเดียวนี่ค่ะนี่
เจ้าเดียวเบิดตลาดห้วยฝ้าย
แม่น
บ่ได้ปลาลีปลาตอนนำเขาเจ้าบ่
บ่ได้
คือว่าฝนแห้ง
บ่ค่ะ
แม่อยู่ห้วยฝ้ายนี่บ่
แม่น
แห้งน้ำถนน ของไห้ทงหน้าบ่มี <laughs> คือว่าแนวนั้นบัด เทวดาลำเอียงบ่ ปิ้งไก่บ้านโอ้แซ่บ
มื้อนี้เพิ่นตำแต่อันถนนบ่ค่ะเพิ่นบ่
บ่โอ้ย
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็หลายครับของกินก็หลายของขายก็หลายคนเลาะก็หลาย
เอาหวานๆพี่น้องหวานๆเจ้าของสวนมาเองนี่มา
หวานๆจังว่าใบยังบ่ได้แห้งอยู่ ซิมก็ได้ใบก็บ่ทันแห้งมาใหม่ๆสด
เคยปลูกไม่เฒ่ามาขาย
ๆลูกเคยปลูกไม่เฒ่ามาขายเหรอคักแหน่บักล่องกล่อง
โดนัทค่ะ
หลายแนวหลายอย่าง ทางพี่ผมบ่ค่อยได้เลาะมาปานใด มีเบิดซุแนวอาหารญี่ปุ่นอาหารอีสานอาหารฝรั่ง มีพ่อมาคือเก่าตัวนี้ ขายคือเก่าพ่อค้าไปไกลไกลกับไปใกล้กับไปคือเก่า
ขายคือเก่าครับ เป็นแนวแซ่บๆครับ
คนหลายอยู่เด้มื้อนี้เนาะ
ครับ
แนวแซ่บไก่สีไก่บ่สี
ครับผม
แม่นเราเก็บผักบุ้งบ้านมาขาย หน่อไม้อิหยังปอกงามๆ
หน่อไม้บงจ้า
หน่อไม้โจดหน่อไม้บงคือมันได้โจด
ไม่โจดเปล่า
โจดบ่อีแม่
เออหน่อไม้โจด
แนวนี้เขาเจ้าต้มเนาะต้มคือแกงแซ่บ
แม่นค่ะนี่ต้มนี่หน่อไม้ส้ม
แม่เอ้าถือซอยลูกนะเอ้า อันละเออกินอยู่บ่ล่ะ เอาให้ลูกเอาให้ ลูกเอาให้
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มก็มี
จ้าขี้เหล็ก
ขี้เหล็กก็มี
จ้า
ทางนี้ฝนตกอยู่บ่
ตกหมู่บ้านนี่ค่ะ
ตกเมื่อวาน
แห้ง
ตกแบบแห้ง ปลาลงลีบ่ได้นำพระเจ้าบ่ลงลีลงตอด ขายเบิดล่ะ นี่มันเราขายดีเอาซ่อนผู้ใดปลาทรงปลาซิวปลาลงลีลงตอด
ถ้าฉันเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเธอก็จะมาไอ้นั่นฉัน มาตื้อฉัน ฉันก็อดใจไม่ได้
ห่านปลาส้มเรา ปลาใหญ่ปลาน้อยปลาแห้งปลาบ่แห้งปลาสลิด ปลาเพียคือปลาอีตูตัวน้อยๆ
ปลาเพียค่ะกับปลานกเขา
มันสิมีไว้น้อยไว้กลางคนแล้วก็ไว้เฒ่า <laughs> ปลาเพียปลาอีตุไปซั่นไปติโท คักแท้เนาะบัดนี้เนาะปลาหยังอ้ายตัวนี้
ปลาตาตำครับ
ปลาตาต่ำ
แม่น
ตาต่ำมาเหมือนตามันต่ำบ่เหรอ
ปลาตาตำเป็นปลาบึกไหว
โอ้ปลาบึกนี่แม่นบ่
มันเป็นบึกไหวเป็นพันธุ์ลูกพันธุ์ผสม
บ่ เอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ละแนวเนาะ
มัน
สับสนชื่อปลา
แม่นบางคนก็เอิ้นปลายางปลาปึกปลา
เจ้าขายโลเท่าใด
ตัวนี้โล60ครับ
โล60
แม่น
คือขายถูก
คั่วให้พร้อม
คั่วให้พร้อม
แม่น ย่างแต่สิเฮ็ดสู่กิน
<laughs> อย่ามาพาไปนำเด้ <laughs> บรรยากาศยามเช้าตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาเบิดซุแนวของกินของขาย
ฝากร้านน้ำเลยนะครับ
ตลาด ทุกเช้าวันเสาร์ครับพ่อค้าซื้อหยังก่อนนี่
สนปลาสดครับ
ฮะ
สนปลาสด
สนปลาสด ไปน้ำตลาดตะลี่บ้านเฮาอย่างไรเนาะ
งานครับมาวันเสาร์มาห้วยฝ้ายวันศุกร์อยู่หนองนกท่า
น้องลูกท่าย่ำเช้าบ่
ครับผม ยามมื้อแลง
ย่ำมื้อแลง
หนองนกท่าวันศุกร์ยามมื้อแลง แล้วก็วันพุธอยู่อากาศ
ตาการพอกันคือเก่า
งานครับ
ครับผมนี่แหละบรรยากาศตลาดบ้านเฮาก็ได้ ของซื้อของขายหลายแนว